ใจเลย
คุณจะอ่านคุณจะอ่านคอมเมนต์เล่นๆนะครับเพราะว่าศิลปินนะเขาดีใจ
เขาดีใจอยากให้ดีใจเออครับผม
มาครับ ครับช่วงนี้พบกับน้องบาสอนันตชัยราชัน
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เชื่อผม มีมาลัยน้ำใจมอบให้น้องบาสเชิญเลยนะครับ
รักแท้
น้องบาสมาแล้วจ้า
ต่อนะครับ
แล้วก็สามร้อยบาทด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่เจนมาครับพี่เจนมาครับ
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยลือคนดี
ชะชะ
นับจากวันให้สัญญา ล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว
เออ
พี่
พี่ทียิ้มหน่อย
อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว
เช้า
คอยบอกตัวเองทุกวัน เก็บฝันในใจเธอแถวอกหักจะแล้วเมื่อตอนกลับมา
เออ
ไหลก็ให้เขาคุม
กิ๊กก๊อก
มือนุ่มก็ให้เขาจับ
กิ๊กก๊อก
แก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาคำ
อ่ารับรางวัลจากคุณปรานะจ๊ะขอบคุณครับ
สิ่งที่สงวนไว้รอ
จ้าจ้า
วันนี้โดนเขาลวงลำส่วนที่พี่หวัง
ขอบคุณครับ
ผมคุณปราวันเพ็ญนะครับคุณปรานะครับ
ความงามเขาลมลูกไกล
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณป้านะครับขอบคุณปรานะครับ
ขอบคุณครับ
ซึ้งใจ
ครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เจ้า
ลูกเอได้เยอะนะลูก
ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว
น้องเจลไม่ง่วงครับวันนี้ตาแข็งมากเลยครับ
มาวันนี้แบงค์ม่วงไม่เข้าหากูเลยวะ
พี่กลับมาตามสัญญา
สัญญา
แต่เจ้าวิวาลาใจ
น้องบาสร้องเพอมากเลยค่ะแต่ว่าไม่มีมาลัยให้นะคะ
หลอกพี่ทำไม ในว่า จะค
ขอบคุณนะครับ
คำชมก็
แค่
อย
พอ
แค่ชมก็ขอบคุณแล้วครับ
เนาะ
ขอบคุณมาก
ที่ร้องมาตั้งแต่คนแรกแต่ตั้งแต่ต่อจากหัวหน้ามารู้สึกว่าน้องบาสจะร้องเพลงได้ดีที่สุดเลยนะคะ
ว้า
ว้าว
วอ้าวเตียบอกอ้าวทำไมคุณชมน้องบาสจังเลย
เออหลานผมครับ
เยอะเนาะ
อะไรน้องบาสกำลังรอมาลัยน้ำใจอยู่นะครับ
ได้มาอะไรเยอะเนาะบอก
เชอะ
เออ
ไหลก็ให้เขาคุม
เอา
มือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาคำ
ว้าว
สิ่งที่สงวนไว้รอ วันนี้โดนเขาลวงลำส่วนที่พี่ห่วงพี่ยำ
ก็จะไปเล่นประดับ
ความงามเขาลมลูกไหล
เชื่อ
ซึ้งใจเจ้า
ทำไมจอมันติดติดดับดับครับ
ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว
ไม่กำลังจะพังนะพี่
อ้าวซื้อใหม่อีกแล้ว
อย่าเพิ่งพังลูกอย่าเพิ่งพัง
พี่กลับมาตามสัญญา
จ้าจ้า
แต่เจ้าวิวาลาใจ
จ้ะ
หลอกพี่ทำไม ในว่า จะคอ ย
ตบมือหน่อยคร
ขอบคุณนะคัรับขอบคุณสูงเลยครับผ่านไป
บ
ขอบคุณครับครับผม
จากน้องบาส อนันตชัยราชันนะครับ